สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภชา ปาลีวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสาม เลขที่หนึ่งค่ะ แน่นอนค่ะ แสงแดดในฤดูร้อนนั้นจะทำให้ผิวหนังของเราเกิดการไหม้ได้ ดังนั้นทุกคนต้องใช้ครีมกันแดดในการป้องกันแสงแดด และในส่วนของครีมกันแดดนั้น จะต้องมีส่วนผสมของสารเคมีที่ป้องกันไม่ให้ผิวหนังของเราเกิดการไหม้ได้ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าสารเคมีเหล่านี้จะเป็นยังไงกันบ้าง โดยประเภทของ ยู วี จะมีดังนี้ค่ะ ความยาวคลื่น ยู วี เอ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย เอ็น เอ็ม คิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์ลงมายังสู่พื้นโลก ซึ่งทำให้ทะลุถึงผิวหนัง และก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนัง แถมยังทำลาย ดี เอ็น เอ ทางอ้อมอีกด้วยค่ะ ความยาวคลื่น ยู วี บี สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบ เอ็น เอ็ม คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรังสี ยู วี จะก่อให้เกิดความเสียหายให้กับ ดี เอ็น เอ โดยตรง และยังเป็นปัจจัยหลักในการเกิดมะเร็งผิวหนังอีกด้วยค่ะ ความยาวคลื่น ยู วี ซี สองร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เอ็น เอ็ม โดยชั้นนี้นะคะจะถูกกรองด้วยโอโซนในชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งชั้นนี้นะคะแสงแดดจะไม่มาถึงผิวโลก และไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ผิวหนังแน่นอนค่ะ สารเคมีอินทรีย์จะใช้พันธะเคมีเพื่อป้องกันรังสี ยู วี โดยโครงสร้างเคมีนั้นจะส่งผลกระทบต่อรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ทั้งสองอย่าง โดยสารเคมีเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในครีมกันแดด เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถป้องกันผิวได้อย่างเต็มที่ โดยจะมีสารป้องกันรังสีของ ยู วี เอ ดังรูปค่ะ จะได้แก่ อีโวเบนซีน เมทิลเอทานิเลต และอีแคมซูนค่ะ ถัดมาจะเป็นสารป้องกันรังสีของ ยู วี บี โดยจะได้แก่ ออกทิลเมทอกซีซินนาเมต และโฮโมซาเลต นอกจากนี้ยังมีสารตัวอื่นๆอีกมากมายค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสารป้องกันรังสีของ ยู วี เอ และ ยู วี บี จะได้แก่ออกซิเบนโซน ซูลิโซนเบนโซน และสารอื่นๆอีกมากมายค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ